มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า หนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันนะคะ สุรางศรีศาสตร์และรายการ Book Variety เหมือนเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาต้อนรับลมหนาวกันที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หลายท่านก็คงสงสัยนะคะว่าทำไมจะต้องมาไกลกันถึงจังหวัดอุบลค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นความเคลื่อนไหวของวงการหนังสือที่นี่ค่ะ เพราะจากหลายปีที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมก็คงพอจะทราบค่ะว่า ชาวอุบลนั้นให้ความสำคัญกับการอ่านไม่น้อยทีเดียวนะคะ เห็นได้จากจำนวนคนที่เข้ามาในร้านหนังสือ รวมถึงความคึกคักในงานบุ๊คแฟร์ที่จัดกันมาหลายปีทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองค่ะ เพราะร้านหนังสือที่มุ่งให้คนไทยเข้าถึงหนังสือได้ง่ายที่สุดอย่าง ซีเอ็ด Book Center นะคะ ได้จับมือร่วมกับสุนีทาวเวอร์เปิดร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานขึ้นมาค่ะ แม้คุณผู้ชมคะดิฉันอยากทราบแล้วล่ะค่ะว่าสาขาที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะเขาจะมีอะไรที่พิเศษแล้วก็แตกต่างจากที่อื่นบ้างค่ะ จึงทำให้เขาตัดสินใจปักหมุดลงที่นี่นะคะ เราไปหาคำตอบจากคนวงในกันเลยดีกว่าค่ะ คุณศรีนวลก้อนศิลานะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ซีเอ็ด Book Center ด้านการตลาดและสินค้าค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย ซี เอ็ด Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณศรี
อ่าสวัสดีค่ะคุณย่อม
โอ้มาเจอกันที่นี่นะคะที่อุบลค่ะ
ค่ะ
คุณศรีขาก่อนที่จะมีคำถามอีกมากมายตามมาในคำถามแรกเลยที่จะถามคุณศรีก็คือที่ไปที่มาของการเปิดร้านที่นี่ค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าต้องชื่นชมวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่นี่นะคะ
อืม ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่คุณแม่สุนีตริยางกูลศรีแล้วก็ครอบครัวที่เป็นเจ้าของสุนีทาวเวอร์แห่งนี้นะคะ
ค่ะ
มีดำริว่าอยากจะมีร้านหนังสือขนาดใหญ่นะคะที่จะสามารถบรรจุหนังสือได้หลากหลาย
อืม
มีสื่อการศึกษา ที่จะช่วยให้ที่นี่เนี่ยเป็น center เป็นศูนย์รวมที่จะให้ชาวอุบลและชาวจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงหนังสือได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ อ
และสะดวกได้มากที่สุด
ืม ค่ะ
เพราะท่านก็เชื่อว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่มีกาลเวลาไม่มีเพศไม่มีวัย
ค่ะ ค่ะ
นะคะตราบใดยังมีลมหายใจ ตราบนั้นชีวิตคือการเรียนรู้
อื ค่ะ นี่ก็คือที่มาที่ไปของการเปิดสาขาซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ที่สุนีย์ทาวเวอร์
ค่ะ ค่ะที่เป็นสาขาสองและพื้นที่ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานด้วยค่ะ
ค่ะ ในภาคอีสานด้วยใช่ค่ะ
คุณศรีนวลค่ะ ทำไมคะ ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ หรือบริษัท ซี Education จำกัดมหาชนเนี่ย ถึงได้มั่นอกมั่นใจที่จะเปิดสาขาใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
พื้นที่มากขนาดนี้
อืม แน่นอนว่าการที่เราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากความเชื่อมั่นในศักยภาพของลูกค้าของเราของผู้บริโภคใน
ค่ะ ค่ะ
สถานที่ที่เราจะไปเปิดนะคะอุบลเป็นที่ที่หนึ่งนะคะที่เราพบว่า
อืม
ประชาชนของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นชาวอุบลหรือชาวจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีศักยภาพ
ในการซื้อ
มีความใส่ใจ
ค่ะ
ในเรื่องของการอ่านโดยที่เราจะเห็นได้จากงาน Book Fair ที่สุนีทาวเวอร์แห่งนี้ค่ะเป็นตัวตั้งตัวตี
ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นภาคเอกชน ราย แรกๆเลยบางครั้งของประเทศเลยที่มีความ active มากในเรื่องของการจัดงาน
ค่ะ
Book Fair ให้เกิดใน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 ห้างสรรพสินค้าของตัวเองและที่น่าประทับใจและเป็นบทพิสูจน์ว่าชาวอุบลขยันอ่านหนังสือมากนั่นก็คือว่าปีปีปีที่สี่คือปีนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ รักการอ่าน ค่ะ ค่ะ
มีสำนักพิมพ์ที่ก็เห็นความสำคัญแล้วเล็งเห็นว่าเฮ้ยที่นี่นี่แหละมีศักยภาพแน่ๆเขาก็มาร่วมเปิดบูธกันเนี่ยกว่าร้อยสำนักพิมพ์เลยทีเดียว
มากกว่าเดิม มากกว่าสามปีที่ผ่านมา
มากกว่าสามปีที่ผ่านมาก็ถือว่าทางห้างเองก็ปิติยินดีมากทางเราก็โอเคยินดีที่ว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำเราจะได้มีส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันให้ที่นี่เนี่ยเป็นเมืองแห่งการอ่านขึ้นมาให้ได้นะคะ
อืม อืม ค่ะค่ะ
อันนั้นก็เป็นตัวพิสูจน์อันหนึ่งค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณศรีคะ เราอยากจะทราบความโดดเด่นที่แตกต่างของสาขานี้ กับสาขาอื่นๆที่เปิดมาแล้ว
ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่กว่าห้าร้อยตารางเมตรของสาขานี้เนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสที่จะใส่
ค่ะ
ใส่ความหลากหลายของ Product เข้าไปได้ค่อนข้างเยอะแน่นอนเรายังคงยืนพื้นที่การมีหนังสือที่หลากหลายซึ่งเป็นหัวใจของร้านหนังสือสำคัญเลยนะคะเรื่องนี้และ
อืม ค่ะ
ในปีห้าแปดเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะก้าวสู่
ค่ะ
ปีแห่งอาเซียน
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เราก็มีมุมพิเศษที่ทำ จัดสรรในเรื่องของหนังสือภาษา
ค่ะ
หมวดภาษาศาสตร์ที่
แสดงว่าหมวดนี้น่าจะต้องใหญ่
เยอะใหญ่มีความหลากหลายนะคะและเราเชื่อมั่นว่ามุมนี้สาขานี้จะมีหนังสือเหล่านี้ให้บริการมากที่สุด
ค่ะ อืม ค่อนข้างเยอะ ค่ะ
เลยนะคะเราก็ยังมีในกลุ่มของสินค้าที่เป็น non book ก็คือที่ไม่ใช่
ค่ะ
book นั่นนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของที่เป็นสื่อการศึกษา
อ่ะ อันนี้มีแน่ๆอยู่แล้ว
อ่า
อ่ะซีเอ็ด เขาต้องมี
ใช่สื่อการศึกษาแต่ที่นี่จะใหญ่กว่าเดิม
ค่ะ อืม
เราก็ยังมีสินค้าพวกสินค้าเทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
จี พี ไอ เอส Digital Dict นะเดี๋ยวนี้เขาใช้พจนานุกรมที่เป็นดิจิตอลกันแล้วใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อ่าไม่ต้องเปิดอ่าจิ้มจิ้ม
อ่าไม่ต้องเปิดแล้วเป็นตัวช่วยสำคัญนะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มอะไรอีกล่ะเป็นพวก
ค่ะ
ชุด kit ดี ไอ วาย ของเด็กๆเป็น Science เป็น Science Science Kit
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ for for kids เราเนี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มที่เป็น Corner Pin Shop
โอ้
Pin Shop นี่จะเป็นเรื่องของงานเย็บปักถักร้อย
งานฝีมือค่ะ
ใช่ ซึ่งจะบอกว่า
ดิฉัน แอบไปดูมาแล้วดิฉันแอบไปดูมาแล้วค่ะ
Corner Pin Shop นี่เป็น ชอบชอบนี่ท่าทางจะต้องชอบ
ค่ะใช่
จะบอกว่าที่นี่พิเศษกว่าก็คือว่าที่นี่เป็นสาขาแรกค่ะ ที่เราที่เราเนี่ยมีมุมของ
แรกเลย
Pin Shop นี้ขึ้นมา และแน่นอนสินค้าอื่นๆที่เรายังยังคงให้ให้ความสำคัญก็เช่น ซีดีเพลงบรรเลงคลาสสิกที่เราถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยเรื่องของการพัฒนาสมอง
ค่ะ
พัฒนาสติปัญญาอารมณ์
อืม
อันนี้เราก็ยังคงมีเป็นคอนเซ็ปต์ของเรา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณย่อมขาเพื่อให้เห็นภาพชัดว่าที่สีเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงประมาณไหน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปลองเดินชมร้านกันดูไหมคะ
โอ้ยดีมากเลยค่ะคุณศรีค่ะดิฉันเมื่อกี้ก็แบบสเปะสปะไปแต่ไปแวะที่คอร์เนอร์พินก่อน <laughs> ค่ะ
โอเคเลย <laughs> ค่ะ ค่ะ <laughs> ชอบส่วนตัว
<laughs> ค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยไหม
ดีค่ะค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ค่ะคุณยอมเดี๋ยวคุณยอมเชิญตรงนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
อันนี้
โอ้โหอุปกรณ์ใหม่
อ่าอุปกรณ์ใหม่
ในกรุงเทพเนี่ยรู้สึกเหมือนจะยังไม่มีนะคะ
ยังไม่มีอีกเหมือนกันค่ะ
โอ้โหอะไรใหม่ๆนี้มามาเปิดที่นี่หมดเลยนะคะคุณศรีนวล
ใช่ที่นี่ต้องบอกว่าไอ้จุดตรงนี้เราเรียกว่าเป็น search corner นะคะ
ค่ะ อ่า
ซึ่งก็จะบอกว่าเออเป็นจุดที่สามารถ ค้นหาอะไรที่มันออนไลน์ออนไลน์ได้
อื
หรือว่าเป็นเป็นมุมที่สามารถจะทำให้ทราบได้ว่าในร้าน
ม
ซี Book Center ของเรามีหนังสืออะไรให้บริการบ้าง
ค่ะ อ๋อ
นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่สามารถทะลุไปสู่โลกของโลกออนไลน์ได้
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าแล้ว ซี Book Center ไปยุ่งอะไรกับโลกออนไลน์ตรงนั้นนะคะ
อ๋อ
จริงๆแล้ว ซี Book Center เนี่ยก็คงจะรู้จักกันในนามของช็อปที่เราเห็นจับต้องได้
ค่ะ
มีหนังสือหลากหลาย
อ่า
มีสินค้าอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่
ค่ะ อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ณ วันนี้ ซี Book Center ก็มีร้านหนังสือที่อยู่บนโลกออนไลน์ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะเข้าไปเจอกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ็ด ดอท คอม นี่ค่ะคือสองหัวหัวชั้นสำคัญพื้นที่ไฮไลท์สำคัญของเรานะคะ
ว่า ค่ะ อืม
ก็คือเป็นกลุ่มของสินค้าที่เป็น ดี ไอ วาย for Kids ใช่ไหมคะที่เป็นกลุ่มเป็น
ค่ะ เป็นชุดอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่าเป็นกลุ่ม Science ดี ไอวาย
อื
นะคะ
ม
ซึ่งตรงนี้ก็จะมี section นู้นอีก section หนึ่งนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆ ผู้ปกครองครูบาอาจารย์อยากจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้ในการประกอบการสอนประกอบในการ
ค่ะ อืม
บทเรียนต่างๆ ของอาจารย์เพื่อทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้สนุกเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งการใช้ชุดคิดเหล่านี้เนี่ยในการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ
ค่ะ
ขยันเรียนคณิตศาสตร์
อ่า
ขยันเรียนวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่เพียงเปิดตำราอ่านอย่างเดียว
อ่า ค่ะ
นะคะชุดคิดเหล่านี้ก็จะช่วยสอนบทเรียนให้เขาทางลัด
เหมือนช่วยกระตุ้นกระตุ้นให้เขาอยากเรียนค่ะ
แล้วเด็กก็สนุก เด็กได้จับต้องได้ได้สนุกสนานแล้วก็มีแรงบันดาลใจ
อ่า
ไปดูมุมนี้อ่าเป็นมุมสำคัญของเรามุมหนึ่งและเป็นแห่งแรกที่แรก
อ่า ค่ะ ดิฉันชอบกระเป๋าสตางค์จังเลยอ่ะคุณศรีนวล
<laughs> ค่ะน่ารักค่ะของเขาน่ารักมากก็เป็นที่แรกเลยค่ะที่เราทำ
อืม ค่ะ
corner นี้ในร้าน
ค่ะ
ซี เอ็ด Book Center
คนกรุงเทพก็แอบน้อยใจอีกแล้วล่ะค่ะ
<laughs> อันนี้คือโดยมืออาชีพเลยก็คือ by Pin Shop
ค่ะ อ่า
นะคะซึ่งเขามีความเก่งกาจทางด้านนี้มีความจัดเจนทางด้านนี้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะคะเวิร์กช็อปสำหรับน้องๆที่ลูกค้าน้องๆคุณแม่บ้านนะคะที่อยากจะมาฝึกฝนอยากจะมาลองทำทำให้เป็นนะคะก็จะเป็นมาร่วมมาร่วมมาร่วมเรียน
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
กันได้ซื้ออุปกรณ์แล้วก็เรียนรู้หัดกันได้เลยค่ะไม่คิดค่าใช้จ่ายฟรี
ค่ะ อืม ฟรี ค่ะ
นะคะ
เพียงคุณซื้อไหมที่นี่
ใช่ซื้ออุปกรณ์เราก็สอนกันให้เป็นกันไปเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
อันนี้ก็เป็นกลุ่มของ จี พี เอส ทั้งสองตู้นี้จะเป็น
ค่ะทั้งหมดเลยอ่า
จี พีเอสนะคะอันนี้ก็เป็นกลุ่ม จี พี เอส ที่
ค่ะ
เราเราใช้ในแง่ของการนำทาง
ค่ะ
นะคะก็คือเป็นกลุ่มเขาเรียก จี พี เอส กลุ่ม พี เอ็น ดี
อื
เป็นเป็นส่วนบุคคลที่สามารถเอาไปตั้งหน้ารถแล้วก็นำทางได้เลย
ม ค่ะ ค่ะ
นะคะ จี พี เอส นี้นะคะที่เราคัดเลือกมาก็เป็นแบรนด์ที่ขายดีมากของโลกนะคะก็คือแบรนด์
ค่ะ อืม
Garmin นั่นเอง
ค่ะค่ะ
นะคะนั่นก็คือเราใช้ได้เลยอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่ากลุ่ม handheld handheld ใส่มือถือไปมือถือเราอะค่ะเพียงแต่ว่าเป็นเป็นอุปกรณ์ที่อาจจะใช้กับพวกอบต.พวกที่กรมที่ดินเขาเข้าป่าไปวัดรังวัดกันอะไรอย่างนี้อุปกรณ์พวกนี้ก็จะออกแมนเต็มตัวหน่อย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ อื ม อ๋อ ค่ะ adventure นิดนึง
adventure นิดนึงหรือไปปั่นจักรยานบนภูเขากลัวหลงป่าก็อันนี้ติดที่แฮนด์แฮนด์จักรยานเลยแล้วก็ไปกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ
นะคะ
แล้วก็อันนี้ที่คุณศรีบอก
อ่าอันนี้ก็เป็นกลุ่ม
Talking เด็กทั้งหลาย
อ่า digital dict ทั้งหลายนะคะที่ช่วยทำให้การเรียนรู้ด้านภาษาอังกฤษของเขาง่ายขึ้นสนุกขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
สุดท้ายนะคะที่เราภูมิใจนำเสนอแต่คุณย่อมเชิญด้านนี้เลยนะคะ
อื ม ค่ะเป็นมุมพรีเมียม
อ่าดูจากป้ายเลยนะคะพรีเมียม
ค่ะ
อ่า
Exclusively Designed by ซี เอ็ด
ทำไมต้อง Exclusive เพราะว่าเราผลิตเอง
ไม่มีที่ไหน ค่ะ
ขายเองไม่มีขายที่ไหน
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีกระเป๋าหลากหลายให้เลือกนะคะตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลือกได้หลากหลายดีไซน์
อืมมีหลายดีไซน์ด้วยค่ะ แบบคุณศรีขาเดินรอบร้านนี่เหนื่อยเมื่อยเหมือนกันนะคะ เมื่อยขาเหมือนกันเลย ยังไงก็ตามวันนี้ต้องขอขอบคุณไกด์กิติมศักดิ์นะคะอย่างคุณศรีนวลค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะในงาน Grand Opening ของ ซีเอ็ด Book Center สาขาสุนีทาวเวอร์นั้นค่ะ คุณมายุรานะคะ ได้ให้เกียรติมาพบปะชาวอุบลด้วยค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้มีโอกาสพูดคุยถึงหนังสือเล่มใหม่กับเธอด้วย เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรากลับมาพูดคุยกับคุณมายุรากันค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
คณิตศาสตร์อาจทำให้ใครๆปวดหัว แต่พวกเราเรียนคณิตศาสตร์อย่างเข้าใจและสนุกสนานที่แฟนแมท
แฟนแมทเป็นหลักสูตรที่เน้นสร้างทักษะการคิดวิเคราะห์เพื่อแก้โจทย์ปัญหาอย่างเข้าใจ
แฟนแมทเป็นหลักสูตรที่มีการนำเอาเทคโนโลยีทางการศึกษาต่างๆ มาพัฒนาเป็นระบบสนับสนุนการเรียนรู้ที่เป็นเลิศอีกด้วยนะคะ
แฟนแมทฉายแววคิด เก่งคณิตด้วยเทคโนโลยี
แล้วเรามาเก่งคณิตศาสตร์ด้วยกันนะคะ
แล้วเรามาเก่งคณิตศาสตร์ด้วยกันนะครับ
อยากเก่งด้วยความสนุกสนานเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ดเลิร์นนิง ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สาม
เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
สวัสดีค่ะ โอ้โห
เยอะไหมคะพี่ตั๊กคน
ดีใจมากเลยนะ เอาเดี๋ยวเรานั่งก่อนไหมนะคะ
ค่ะ ถามแรกเลยนะคะพี่ตั๊กค่ะที่ใครๆก็อยากทราบว่าที่ไปที่มาของการเขียนหนังสือเล่มล่าสุดหลังจากที่พี่ตั๊กเคยออกไปแล้ว
ได้เลยค่ะ อื ม ค่ะ
หนังสือเนี่ยเคยทำมาแล้ว
เออจริงๆเนี่ยนะคะพี่ตั๊กทำมาทั้งหมดเนี่ย เล่มนี้มหัศจรรย์ชีวิตมยุราเสวตศิลาเป็นเล่มที่สาม
เล่มที่สาม
เล่มแรกนี่ชื่อสบายสไตล์มยุรานะคะ
ค่ะ
เล่มที่สองเป็นการรวบรวมเอาเคล็ดลับความงามต่างๆ เพราะว่าเราก็อยู่ในโลกแห่งวงการบันเทิงมานาน เราก็จะมีเรื่องเคล็ดลับเยอะนะคะ ก็จะเป็น
ค่ะ
Beauty Diary พอเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราเจอมรสุมอะไรต่างๆ ซึ่ง มีพี่น้องหลายท่านบอกว่า เอ๊ะ คุณตั๊กเขาก็อยู่ในจอทีวีเขาทำชิงร้อยเขาทำอะไรก็ไม่เห็นเขาป่วย แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเบื้องหลังนั้นเนี่ยเวลาเราเราป่วย เหมือนบางท่านเนี่ยทะเลาะกับแฟน
ค่ะ
หรือแฟนหรือมีปัญหากับครอบครัวเราจะไปเดินบอก
ค่ะ
ฉันมีปัญหา แฟนฉันมีปัญหาเราจะไปพูดก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บงำเอาเรื่องที่เราจะต้องทุกข์ยากเอาไว้ในใจก่อน
ค่ะ
ตอนนั้นมันมันไม่สนุก
ค่ะ
ตอนนั้นมันก็ทุกข์ใจ แต่พอมาถึงวันหนึ่งเราก็อยากจะเล่าให้เราให้ทุกท่านได้ฟัง
ค่ะ
ผ่านตัวหนังสือ
แล้วคราวนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อ่านหนังสือของคุณตั๊ก
ค่ะ
ก็เลยเรียนถามคุณตั๊กณตรงนี้เลยค่ะว่าเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าทำไมเราชื่อมหัศจรรย์ชีวิต บอกว่าทุกคนเกิดมาเนี่ย มันมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวทุกคน
ค่ะ
ทำไม พี่ถึงเป็นมยุรา ทำไมน้องถึงขายของอยู่ในเนี้ยนะคะทำไมพี่สุนีถึงได้เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจของท่าน ถูกไหมฮะ เพราะนั้นนั่นคือความมหัศจรรย์พระเจ้าให้อะไรมาไม่เหมือนกันเลยไปขว้างเราไปตกอยู่ที่บ้านในสมชาย อีกบ้านหนึ่งไปบ้านคุณเจริญอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบเจริญรุ่งเรืองกันไปบางทีเราทำไมลำบากลำบากเราอย่าได้น้อยใจชีวิต นะคะมหัศจรรย์ชีวิตอันนี้บอกว่าทุกคนเลือกที่เกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ได้ เลือกที่จะเป็นคนดี หนังสือเล่มนี้จะบอกว่า เราต้องเป็นคนดี ไม่ไม่ได้ไม่ได้ญาติคุณวิกรมนะคะ <laughs> วิกรมกรมดิษฐ์เพียงแต่ว่าขอให้ เราเนี่ยยึดมั่นที่ว่าเราเกิดมาแล้ว การเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งเนี่ยนะเราไม่รู้จะได้เกิดอีกหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกเลือกเลือกในทุกสิ่งนะคะเลือกที่จะเป็นคนดี
ค่ะ
เลือกที่จะแต่งงานกับคนดี
อืม
เพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่าพี่ตั๊กเนี่ยใช้สูตรนี้มาตั้งแต่เด็กๆ เลือกที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะต่อยอดกับอาชีพของตัวเอง เพื่อที่โตขึ้นเราจะได้เจริญรุ่งเรืองไม่ใช่ว่า
ค่ะ
อยู่ไปวันๆหนึ่งโดยที่ชีวิตเป็นหลักลอย ฉันไม่เลือกอ่ะฉันอยู่อย่างเงี้ยบางทีก็ประชดชีวิตด้วยการ
ไม่เอา อืมค่ะ
เออฉันก็มีแค่เนี้ยฉันก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันมันไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณตั๊กมยุราเพราะเธอเก็บเงินเองเป็นเอ่อเจ้าแม่เงินกู้ตั้งแต่อยู่ป
มันไม่ได้
สี่ค่ะ
ใช่
ข้อสำคัญก็คือมีใบกู้ด้วยนะคะเป็นใบสีฟ้าๆ
อืม <laughs> ก็ไม่รู้
ทำอะไรทำอะไรเป็นระบบตั้งแต่ขนาดนั้นแล้วดอกเบี้ยเนี่ยบาทละห้าสิบสตางค์ค่ะ
ใช่ <laughs> ต้องต้องเล่าเรื่องเรื่องนี้มันก็ตลกแต่ตอนนั้นเราก็นึกว่าเราก็เออทำไมเหรอแต่พอมันเล่าตอนนี้มันขำพี่เป็นลูกคนจีนอะนะพ่อเป็นไหหลำก็โล้สำเภามาจากเมืองจีนเลย
เออ ค่ะ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นเป็นไทยเชื้อสายมอญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นครอบครัวปกติเราเราไปเรียนหนังสือตอนนั้นป
อืม ค่ะ
สี่ ป ห้าเนี่ยก็มีกลุ่มของเพื่อนเนี่ยถึงเวลาตอนกลางวันพี่จะไม่ไปทานข้าวพี่จะนั่งอยู่ที่โต๊ะนักเรียนแล้วก็แหมทำเป็นเจ้าแม่ใหญ่มาเลยนะ
ค่ะ
ใครอยากจะกู้เงินก็มาทำอย่างเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าเพื่อนๆก็มากู้สตังค์บาทหนึ่งสมัยนั้นบาทหนึ่งก็คง
อูเยอะนะ
ไม่รู้เท่าไหร่กับเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะเยอะเยอะ
แล้วดอกเบี้ยถ้าในหนึ่งอาทิตย์เธอไม่ใช้ฉันจะต้องเป็นบาทสลึงบาทห้าสิบก็
ก็คือทบต้นไปใช่ไหมคะคุณตั๊ก
นั่นกันไป ใช่ เพื่อนมันก็บอกว่าเราเนี่ยน่าเลือดนะเลยแต่เขาก็กู้ เขากู้แล้วนะนั่นแหละมันเป็นการต่อยอดแล้วพี่จะคิดตลอดแล้วพี่ไม่ใช่เด็กที่ตอนกลางวันหรือตอนเย็นกลับมาจากโรงเรียนแล้วไปวิ่งเถลิดเถิดเทิงไม่ใช่
อืม จะไปเล่นอะไร ไม่ใช่
ชีวิตเนี่ยมีความหมายทุกขั้นตอนตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตกเย็นแทนที่พี่ตั๊กเนี่ยจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนไม่มีกลับมาบ้านคุณแม่ก็บอกว่าเธอต้องทำกับข้าว
ค่ะ
เก้าขวบเนี่ยพี่ต้องรับหน้าที่ทำกับข้าว
อืม
แล้วพอมาวันนี้เราได้ถึงได้รู้ว่าสิ่งที่แม่บอกมานั้นน่ะเราอย่าไปโกรธนะคะน้องมีน้องๆนั่งอยู่หลายคนนะคะเวลาคุณคุณพ่อคุณแม่สอนอะไรหรือให้อะไรเนี่ยจงรับไว้แล้วให้รู้ว่านั่นแหละเมื่อวันหนึ่งที่เราโตขึ้นเนี่ยเราจะได้ใช้สิ่งเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์
อืม ค่ะเห็นเป็น
นะคะเพราะงั้นในหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกไว้
เห็นคุณตั๊กเขียนเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนี้เนี่ยเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันอยากให้คุณตั๊กได้เล่าตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ เยอะเยอะ ค่ะ ปีตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าอายุยี่สิบสามก็เราเป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงนะคะ
ค่ะ
คุณอ้ำคุณชมพู่เนี่ยเป็นน้องๆค่ะ
ค่ะ
โอ้ดิฉันแบบดังมากตอนนั้นมีมีทุกช่อง
คือ พูด พูดก็พูดเถอะอ้ำหรือชมพู่เนี่ย อย่าได้มาพูดกับพี่ใช่ไหมคะ
โอ้ งานสู้พี่ตั๊กไม่ได้งานเยอะมากตอนนั้นมีทุกช่องแล้วพอมาถึงช่วงหนึ่งเราก็เจอวิกฤตของชีวิตก็ไปลดความเพราะเราต้องไปถ่ายหนังนะซึ่งเชื่อว่ามีหลายท่านก็คงพอจะทราบเพราะก็เคยเล่าให้ฟังหลายหนนะ
ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเราลดความเนี่ย เราเจ็บมากนะสามเดือนแต่เนื่องจากว่าอายุน้อยยี่สิบกว่าพอยี่สิบกว่าเนี่ยร่างกายมันก็จะเอ่อมันฟื้นเร็ว
ฟื้นเร็ว ค่ะ
ขาหักหักตรงนี้นะหักตรงโคนขาซึ่ง
มันเป็นข้อต่อ
เอ่อมีมีคนบอกว่าคนที่เขาลากเราไปโรงพยาบาลเขาบอกกระดูกมันบุ้มขึ้นมาอย่างเงี้ยตรงตรงเนี้ยตรงนี้พอดี
ค่ะ โอ้โห กระดูกมันดีดขึ้นมาเลย
มันมันตุงขึ้นมาเลยกระเพาะปัสสาวะแตก
ค่ะ อืม
กระดูกเชิงกรานหักคือช่วงล่างนี่มันมันไปหมดเลยแต่หน้าโชคดีหน้าก็แค่คลุดคลูดถนนนิดหน่อยนะคะมันก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องรับเลือดกับทางโรงพยาบาลที่อยุธยาเนี่ยเยอะมาก
อืมเอาโฆษณาให้เขาอีกแล้วค่ะ
นะคะเออ <laughs> ไม่เป็นไรช่วยกัน
<laughs> อ๋อ
โอ้พี่ไม่ค่อยถือเรื่องนี้นะก็โรงพยาบาลที่อยุธยาก็เอาเลือดมาจากสภากาชาดสิบหกขวดตอนนั้นก็เป็นขวดขวดประมาณเนี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็รับหมดทั้งโรงพยาบาลเนื่องจากตอนปีสมัยนั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีเรื่องเอดส์เรื่องอะไรทุกคนเวลาน้องๆเนี่ยนะคะอยากจะให้เลือดก็ไปบริจาคกันใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็รับเลือดมาโดยไม่รู้ว่าในเลือดนั้นมันมีไวรัส
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นในช่วงที่ถอยหลังไป สิบยี่สิบ ปีตรงนั้นเนี่ย
ยี่สิบกว่าปีตอนนั้น
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีการตรวจพบ
ใช่ใช่ใครให้เลือดก็รับเลือดกันไว้นะคะก็ปรากฏว่ามันมีไวรัสซีเพราะว่าเอ่อเข้าไปอยู่ในร่างกายเยอะมากเขาก็อยู่ในร่างกายของเราตลอดมา
ค่ะ อืม ค่ะ
จนกระทั่งมาย้อนหลังกลับไปเนี่ยหลายปีก่อนเนี่ยไปพบเจอเข้า
ค่ะ
นะว่าเรามีการผ่าตัดแล้วรับเลือดมาก็เจอไวรัสซี
แล้วตอนนั้นมันมีอาการยังไงคะคุณตั๊ก
มันมันไม่มีอะไรเลยนะคะมันแค่ว่าเวลาเราทำงานหนักเราก็จะเพลียๆเหนื่อยๆเอ๊ะมันเป็นไรเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เช็คร่างกายตลอด
ค่ะ ค่ะ
ทุกปีก็ตรวจเลือดมันก็มีค่าเฉลี่ยของเลือดไม่ค่อยดีเอ่อก็ปรากฏว่าพอเช็คไวรัสมันมีไวรัสจริงๆนะคะคุณหมอบอกจะรักษาไหมถ้ารักษาจะต้องเจออาการ
อ๋อ
เยอะมากแล้วก็ส่งโบรชัวร์ของยาให้ยาตัวนี้เราเรียกว่าอินเตอร์ฟีรอนนะคะซึ่งมีเป็นน้องน้องเล็กๆของคีโมเพราะฉะนั้นใครให้คีโมอาจจะอาการเป็นไงก็จะเป็นอย่างนั้นทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ผมจะร่วง
ค่ะ ซึ่งตรงนี้บอกคุณตั๊กบอกรับไม่ได
หมอ โอ้ไม่รับไม่ได้เพราะเราต้องทำมาหากินแล้วเป็นคนที่รักผมมาก
้ อืม
ผมร่วงหมอบอกร่วงนิดหน่อย
ค่ะ
อ่ะร่วงนิดหน่อยก็เออเออ
คุณตั๊กบอกโอเคก็พอได้พอได้
โอเคโอเค แล้วก็อาการแปรปรวนนะ
ค่ะ
เอ่อถ้ามันเป็นมากถึงขนาดที่นั่นคนใกล้ตัวต้องพามาโรงพยาบาลถึงขนาดจะฆ่าตัวตาย
ขนาดนั้นเลย
อาการมันน่ากลัวมันรุนแรงเขาว่านะแต่ว่าอ่ะโอเคใจเราสู้เราก็ต้องรักษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วยาก็แพงมากเบ็ดเสร็จในหนึ่งปีเราก็เสียเงินเป็นล้านนะ
ค่ะ
เราก็ต้องฉีดยาทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์เพราะงั้นความเข้มแข็งคือ
อื ม
เราต้องมีวินัย ในหนังสือเล่มนี้บอกว่าเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์
ค่ะ
ต้องมีความรับผิดชอบและมีวินัยในชีวิต
อืม
เราจะผ่านตรงนั้นไปได้ มีวินัยมาก หมอบอก วันศุกร์เที่ยงก็ต้องศุกร์เที่ยงไม่เคยขาด ไม่เคยเกิน แล้วกลับไปก็ต้องไปนอน
อืม
เพราะว่าไข้ก็จะขึ้นทุกวัน
ค่ะ อ
นะคะ เป็นอย่างนั้น
ืม
ผมที่หมอบอกว่าร่วงนิดเดียวปรากฏมันร่วง ร่วงไปเหลือแค่เนี้ย
ค่ะ
จากผมเนี่ย เนี่ยดูผมเนี่ย เนี่ยนี่ผมผมตัวเองแท้ๆซึ่งผมดีดีเป็นคนรักผมมาก
ค่ะค่ะเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
มันเหลือแค่เนี้ย
อื
ทั้งหัวเหลือแค่เนี้ย
ม
แล้วเหลือแค่นี้ เอ๊ะ ทำไมในรายการทีวีเกมโชว์อะไรต่างๆทำไม
ก็ยังเห็นแบบ
ทำไมถึงไม่เห็นเพราะว่าขั้นตอนของการทำผม
ค่ะ
เขาจะมี เขาก็จะเติมตรงนั้นให้เราชิ้นหนึ่ง เติมตรงนี้ให้เราชิ้นหนึ่ง ให้เราดูดีออกมานะคะ เพราะว่าคนทำทีวีจะต้องเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
เราก็อ่ะ ดูคงไม่เท่าไหร่หรอก ก็ทนทนไปเดี๋ยวเราก็ต้องหาย
อืม
เพราะว่าคิดดีตลอดนะคะ
ค่ะ
แล้วผลสุดท้ายเราก็ผ่านตรงนั้นมาได้ แต่กว่าผมที่ขึ้นใหม่จะยาวมันขนาดนี้ คิดดูมันต้องใช้เวลาขนาดไหน แต่ไม่สน คือต้องขึ้น ไม่ได้คิดว่าต้องร่วง อย่าไปคิดนะเพราะงั้นเราต้อง
ค่ะ ค่ะ มันอยู่ที่ใจ
คล้ายๆว่าเหมือนจินตนาการแต่สิ่งดีๆลงไป
ค่ะ
ต้องร่วงนี่อย่าไปคิด ต้องขึ้น เดี๋ยวฉันจะดี เดี๋ยวฉันจะดี คิดให้ได้
จะสวยเหมือนเดิมเดี๋ยว่ก็จะหายจะแข็งแรงเหมือนเดิม
ใช อยู่ที่ความคิดนะคะนั่นแหละ แล้วเราก็ผ่านตรงนั้นมาได้ดีค่ะ
ค่ะ อืมคุณตาขาคราวนี้มาถามถึงเคล็ดลับเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่คุณตั๊กเป็นอยู่ณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวแล้วก็เรื่องราวในชีวิตอีกมากมายที่พี่ตั๊กผ่านมาได้เพราะอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ในมหัศจรรย์ชีวิตก็จะบอกว่าเราผ่านตรงนั้นมาได้เพราะเราต้องมีความตั้งใจนะคะ แล้วก็ คิดแต่ในสิ่งที่ดีนะ ซึ่งมันทำยาก จะบอกทุกคนว่า เอ้ย พี่ตั๊กพูดได้สินะ เชื่อว่ามันทำยาก แล้วเราก็เคยเป็นอย่างนั้น มันทำยากยากนะ แต่ทำได้นะ ลองถอยหลังกลับมาคิดเวลาเราเจอวิกฤตอะไร ถอยหลังมานิดนึง แล้วเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพ เรามีมือเท้าใกล้เคียงกัน เวลาพี่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งพี่บอกเฮ้ยเราก็ มีครบทุกอย่างนะในร่างกาย ทำไมเขาทำได้เราก็ทำได้ มันผิดกันในเรื่องของวาสนาเท่านั้นนะคะ เราเราคิดเงี้ย แต่ว่าเราก็จะพยายาม
และนี่ก็คือความคึกคักของหนอนหนังสือชาวอุบลนะคะ ซึ่งดิฉันเห็นแล้วก็ต้องบอกค่ะว่าชื่นใจจริงๆนะคะ และถ้ามีโอกาสค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแบบนี้ทั้งทางภาคเหนือและภาคใต้รวมถึงจังหวัดอื่นๆด้วยค่ะ เพราะน่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนในวงการหนังสือได้เป็นอย่างดีนะคะ และเป็นการบอกต่อคนที่ยังไม่สนใจหนังสือให้หันมาอ่านหนังสือกันให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และวันนี้นะคะ Book Variety ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ้านและโรงเรียนคือสภาพแวดล้อมที่สำคัญที่สุดของชีวิตในวัยเรียน เพราะเด็กเรียนรู้จากการเลียนแบบ เด็กจึงเป็นอย่างที่เราเป็น ไม่ได้เป็นอย่างที่เราสอนหรือบอกให้เขาเป็น